เดี๋ยววันนี้ครับบาสจะมาแชร์เทคนิคลับครับ ในกรณี รถยังติดอยู่แต่เราสามารถล็อกรถได้ทำยังไงไปชมกันครับ เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขั้นตอนกันเนาะว่าทำยังไงมันมีข้อดีอย่างไรนะครับคือมันมีข้อดีอย่างนี้ครับสมมุติว่าเราเข้าปั๊มนะครับลูกค้าบางคน มีสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นหมาแมวหรือไม่ก็มีเด็กเล็กนะครับแล้วก็คนชราถ้าเราต้องการที่จะ ลงรถเพื่อที่เพื่อที่จะไปทำธุระหรือเข้าเซเว่น หรือซื้อคงซื้อของอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่ว่าไม่มีใครอยู่บนรถเลยแล้วกลัวทรัพย์สินของเราจะหาย วิธีนี้ครับช่วยลูกค้าได้แน่นอนเราสามารถล็อกรถได้ด้วยแล้วก็สามารถเครื่องยนต์ก็ยังติดอยู่แอร์ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมปกติเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำอย่างไรเนาะโอเคมาเดี๋ยววันนี้ครับผมมี ผมมี ลูกลูกชายครับผมมีลูกชาย <laughs> ผมมีผมมีลูกชายครับเดี๋ยววันนี้ครับเซลตู่จะมาแสดงเป็นลูกชายครับ
ครับผม
มา มาแสดงขั้นตอนกันดูว่าเราจะทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยว คุณลูกเชิญนั่งรถกันเลยครับ ครับผม กล้องตามมา อ่าวิธีนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือเราก็จะมีกุญแจ keyless อยู่แล้วนะครับกุญแจ keyless เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะมีดอกกุญแจสำรองครับอยู่ข้างหลังนะครับเราก็ถอดกุญแจดอกสำรองครับออกมาอย่างนี้นะครับก็จะได้สองส่วน อย่างนี้นะฮะ เอากุญแจ keyless อันนี้ไว้ในรถครับ แล้วเอากุญแจนี้ลงรถด้วยแต่อย่าลืมนะครับ ลูกค้ากด central lock ก่อน กด central lock ให้ล็อกก่อนนะครับ สามบานที่เหลือมันจะล็อกหมดเลยนะครับแล้วเราก็ลงรถ นะครับ พอเราลงรถแล้วนะครับ ก็เอาตรงนี้ครับมาไขล็อกที่ประตู เห็นไหมฮะล็อกได้ ปลอดภัยครับทรัพย์สินของท่านก็จะไม่หายนะครับแล้วในกรณีเราซื้อของอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเราต้องการจะขึ้นรถนะฮะก็ใช้วิธีเดิมนะครับ ปลดล็อกข้างประตูโดยใช้กุญแจไข ก็ขึ้นรถได้ปกตินะครับ สัญญาณจะไม่ร้องนะฮะแค่นี้เอง นะครับ เราก็ขึ้นรถมา เราก็ขึ้นรถมาประกอบกุญแจเหมือนเดิม แค่นี้ ก็เดินทาง กลับบ้าน ได้สะดวกสบายเป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมฮะสำหรับเทคนิคที่บาส แชร์ให้ลูกค้าทุกท่านฟังหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับใครครับ ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดและ <laughs> ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับผมนะครับเซลบาสนะครับส่วนลูกชายนะครับเซลตู่เดี๋ยววันนี้ครับบาสขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีเทคนิคดีๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังอีกทีครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ